ครับถ้าพูดถึงสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายที่มาเป็นตัวส่งเสริม ในลายมือนี่นะครับนอกจากสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้ว มันก็ยังมีอีกก็คือลูกปลาสัญลักษณ์ปลานั่นเองนะครับ ปลาในที่นี้ความหมายของมันก็คือใครมีในมือมันก็จะเป็นในลักษณะส่งเสริมให้ความสุขความสบายโชคลาภเงินทอง การมีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ความรุ่งเรืองความก้าวหน้าเนี่ยมันก็คือจะอยู่ในสัญลักษณ์ของรูปปลานี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปดูกันเลยนะครับ อย่างในมือนี้ก็มีนะครับสัญลักษณ์รูปปลาก็คืออย่างในเนินเสานี่แหละ แต่ว่ามันเอาเป็นสันปลาตัวนี้มันเอาหัวลง ถามว่ามันเอาหัวลงเนี่ยมันดีไหม มันดีแต่มันไม่ดีเท่าเอาหัวขึ้นนะครับ มันไม่ดีเท่าเอาหัวขึ้น มันก็คือความสำเร็จมีเหมือนกันแต่อาจจะกินระยะเวลาให้ช้าหน่อยนั่นเองนะครับความสุขความสมหวังอะไรต่างๆนี่นะ สังเกตไปสังเกตมานะมือนี้มัน จะมีปลาอยู่สองตัวนะ ตัวสีน้ำเงินกับตัวสีแดงนะครับไอตัวสีแดงเนี่ย อาจจะมี หันหัวขึ้นนะหันหัวขึ้น ครับทีนี้มาดูความหมายของปลาบนเนินเสานะครับ ผู้ที่มีสัญลักษณ์รูปปลาบนเนินเสาบุคคลนั้นจะเป็นคนที่ มีความสามารถในด้านของการงาน มีความเก่งเฉพาะทาง ที่ตนชอบแล้วจะทำออกมาได้ดี และเป็นคนที่ชอบที่จะค้นคว้าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสายอาชีพที่ตนเองชอบ ไม่ว่าจะเป็นทางใดก็แล้วแต่และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นคนที่มีความสนใจในด้านของศาสตร์ลึกลับ งานสถาปนิกงานด้านที่เกี่ยวกับความรู้ปรัชญาพวกนี้นะครับและก็มีความสามารถเก่งในด้านของศิลปะ การดนตรีด้วยเหมือนกันนะครับ และก็จะเป็นผู้ที่มีระเบียบเรียบร้อยในการทำงานนะครับอันนี้คือสัญลักษณ์รูปปลาบนเนินเสานะครับ แต่ปลาตัวสีแดงจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะเส้นเนี่ยพอดูแล้วเนี่ยเส้นมันจะเหลื่อมๆกันนะ ตัวสีแดงจะเป็นตัวที่ มีรายจ่ายมีหนี้มีสินเข้ามาด้วย ก่อนอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แต่สัญลักษณ์รูปปลาที่ว่านี้มันก็ไม่ได้เกิดแค่เนินอย่างเดียวนะครับบางคนก็เกิดบนเส้นสมองก็มีก็อย่างมือนี้ครับมีสัญลักษณ์รูปปลาเกิดบนเส้นสมอง นี่ครับก็คือสัญลักษณ์รูปปลาก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดอยู่บนเส้นสมองนะ อันนี้จะเป็นคลีบที่มันมียื่นออกมานะครับ อันนี้มุมนี้อาจจะดูไกลนะครับ ทีนี้ผมจะซูมเข้าไปให้เห็นว่า ปลาที่อยู่บนเส้นสมองเนี่ยมันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ นี่ก็คือรูปปลาที่อยู่บนเส้นสมอง มันจะอยู่ที่ไหนมันก็ต้องได้ความหมายของมันด้วยนั่นแหละมันจึงจะรู้ว่ามันเกิดมาแล้วมันจะให้ความหมายส่งไปในทางทิศใดนะครับ อันนี้ถือว่ามีรูปปลาที่สมบูรณ์ไหม ก็เกือบจะสมบูรณ์นะครับเกือบจะสมบูรณ์แต่ไม่ถึงกับ 100% ก็อยู่ประมาณสัก 80% อยู่เหมือนกันนะครับคือสัญลักษณ์รูปปลานะ ความหมายของมันมีดังต่อไปนี้รูปสัญลักษณ์รูปปลาที่เกิดบนเส้นสมอง สัญลักษณ์รูปปลาที่เกิดบนเส้นสมองนะครับ ผู้นั้นจะมีความรู้ดี เรียนเก่งเป็นคนที่ มีระเบียบวินัยมีความเรียบร้อย ในชีวิต เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ทำงานดี เป็นคนหัวดีเรียนเก่งฉลาดตั้งแต่เด็ก มีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่ดี ฝันแม่น และในชีวิตเกิดมามักจะไม่ค่อยตกระกำลำบาก ตั้งแต่เด็กจนโตก็ว่าได้ นะครับนี่คือคนที่มีสัญลักษณ์ปลาเกิดที่เส้นสมองนะครับ ตามที่เก็บข้อมูลไว้ก็มีความหมายไปอย่างที่ได้บอกก็คือ หัวดีเรียนเก่ง ฉลาดเป็นคนเรียบร้อยชีวิตไม่ค่อยได้ตกระกำลำบากเท่าไหร่นักแม้จะเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนแต่พ่อแม่ก็มักไม่ค่อยให้ทำอะไรนั่นเองนะครับ นี่ครับมือหนึ่งที่มีรูปปลา อยู่บนเส้นสมองนะครับ เนี่ยอาจจะตัวเล็กๆแต่สมบูรณ์ นะแต่บอกเลยว่าเป็นปลาที่สมบูรณ์ อยู่บนเส้นสมองก็คือถ้าเป็นนักธุรกิจก็คือเก่งนั่นแหละก็เหมือนกับมือนี้เพราะเจ้าของมือนี้ก็เป็นเจ้าของกิจการมีธุรกิจส่วนตัวนะครับ ครับทีนี้ถ้าเป็นรูปปลาบนดวงจันทร์นะครับมือนี้ไม่มีหรอกแต่ผมเอาอาศัยว่าเอามือนี้มาเป็นตัวขีดให้ดูเฉยๆนะครับถ้าเกิดว่ามีรูปปลาบนดวงจันทร์นะครับทีนี้มาดูความหมาย สัญลักษณ์รูปปลาบนดวงจันทร์จะเป็นคนที่มีความอ่อนโยนหากเป็นหญิงจะได้คู่ที่ดี มีชื่อเสียงจากการงาน ที่มีความคิดสร้างสรรค์งานที่มีความสร้างสรรค์ เหมาะกับงาน ติดต่อที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้หากมีธุรกิจที่ทำเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ จะมีโชคลาภดีเกี่ยวกับการเดินทาง อันนี้คือถ้าเป็นรูปสัญลักษณ์ปลาบนดวงจันทร์นะครับแต่รูปปลานี้มันมีทั้งหันหัวขึ้น หันหัวลงหันขวางด้วยนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะแตกต่างมีรายละเอียดปลีกย่อยเพิ่มเข้ามาอีกนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นสัญลักษณ์รูปปลาเนินสุข หรือริมเนินสุขบริเวณนี้นะครับ ซึ่งผมก็เคยได้ทำลงไปแล้วนะ ต้องดูให้ดีนะครับปลาที่มันมีลักษณะสมบูรณ์นะครับ ยังไงถึงจะเรียกว่าสมบูรณ์นะเดี๋ยวขีดให้ดูก่อนนะครับ ไอ้ถ้าไอ้ลักษณะแบบนี้นะ มาอย่างนี้ถือว่ายังไม่สมบูรณ์นะครับเนี่ย คือเส้นมันจะไม่ประสานกันนะ นี่ก็ถือว่าไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าสมบูรณ์ก็คือให้ดูตามปักตามแบบนี้เลยนะเนี่ย จะมาลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะมีเหลี่ยมมีเหลี่ยมถ้ามีคีบออกมาอย่างนี้ก็ยิ่งดีเลยนะครับเนี่ยคือตรงปลายมันจะต้องบรรจบกันนะครับบรรจบกัน หางก็ต้องแยกออกนะครับฉีกจะต้องแยกออก จึงจะเป็นลักษณะปลาที่สมบูรณ์ ถ้ามีอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้ ถือว่าเป็นปลาที่ไม่สมบูรณ์นะครับ หัวมันจะไม่บานออกนะครับ คือดูอย่างนี้เนี่ยดังที่ขีดให้ดูสองอันข้างล่างเนี่ยคือลักษณะปลาที่สมบูรณ์นะครับผลของมันก็จะเกิดได้เต็มที่นะครับ แต่รูปปลาที่บนอยู่บนเนินสุขนี้มันก็คือมีส่วนของเป็นเกาะด้วยตามเท่าที่ผมเห็นมานะคนที่มีสัญลักษณ์รูปปลาเนี่ยมันจะออกคล้ายเป็นรูปเกาะ บางคนจะเป็นหนี้เป็นสินนะครับหนี้สินเยอะแต่ก็ใช้หมด อย่างที่มือที่ลงไปครั้งก่อนมีหนี้สิน15 ล้านใช้หมดภายในปีครึ่ง นะครับมันเข้าอายุก็คือนับอยู่มาแล้วก็ตกอยู่ในตำแหน่งรูปกลางปลาพอดีเลย นะครับนี่แหละคือจุดดีของใครที่มีรูปปลามันคือให้ความสุขความสมหวังได้ แต่เมื่อมันมีลักษณะบวกความเป็นเกาะมันย่อมจะให้โทษเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับ มันย่อมให้โทษก่อนแล้วจะให้คุณดีในภายหลังนะครับ อย่างรูปปลาบนเนินสุขนี้ผู้ใดที่มี บนเนินสุขหรือริมเนินสุขตามที่ขีดให้ดูผู้นั้นจะเป็นผู้ที่มีศิลปะ การใช้ศิลปะงานที่เกี่ยวกับด้านของความสวยความงาม การดนตรีการแสดง ในการที่จะสร้างฐานะของตนเองได้ จนมีเงินทองร่ำรวยได้นั่นเองนะครับ เรียกว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องของความสวยงามได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณไปเห็นรูปปลาบนเนินพฤหัสนะครับบนเนินพฤหัส จะมีหรือไม่มีก็ดูเอาไว้นะครับ ผู้ที่มีสัญลักษณ์รูปปลาบนเนินพฤหัสนะครับ เจ้าของมือจะเป็นคนที่มีความสามารถความรอบรู้ ความรู้รอบตัวเก่งนะครับในด้านของการใช้สติปัญญาด้านวิชาการในแขนงต่างๆที่จะสร้างฐานะการเงินและชื่อเสียงความเสด็จร่ำรวยขึ้นมาได้จากสิ่งที่กล่าวมาก็คือความรู้ความสามารถของเจ้าตัวนั่นเองจะเป็นใบเบิกทางให้มีตำแหน่งหรือชื่อเสียงด้านการเงินการทองได้นั่นเองนะครับ ครับทีนี้ก็มาถึงรูปปลาสัญลักษณ์รูปปลาบนเนินอาทิตย์นะครับ เนินอาทิตย์มันก็เกี่ยวกับด้านของชื่อเสียงเกียรติยศความสำเร็จนะครับ ก็หมายความว่าคนที่มีรูปปลาสัญลักษณ์ที่อยู่บนเนินอาทิตย์นะครับ ก็คือจะเป็นคนที่เด่นในด้านของ ความสามารถความรู้วิชาการ ส่วนตัว ถ้าปลามันไม่ได้หัน หัวหันหางไปทางเนินพุธเนินอื่นหรือเป็นในลักษณะที่ตั้งขึ้นแบบนี้ มันก็จะได้ความหมายของเนินอาทิตย์ ไปหมดนะครับ ก็คือจะมียศมีตำแหน่งที่สูงส่งขึ้นได้นั่นเองนะครับมีเกียรติมียศมีลูกน้องมีบริวารในการควบคุม คนที่ใจดีใจบุญสุนทานด้วยอีกทางหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่า รูปปลานี้หางมันมาจากฝั่งของ เนินพุธ ถ้าเกิดว่ารูปปลานี้มันหันหางไปทางเนินพุธนะครับมันก็จะได้บวกความหมายเข้ามาด้วยผู้นั้นก็จะมีทักษะมีความสามารถในการใช้เสียงการสื่อที่ดีจะประสบความสำเร็จนะครับถ้าเป็นนักร้องก็คือเป็นนักร้องเสียงดีถ้าเป็นนักพูดก็จะเป็นนักพูดที่มีชื่อเสียง มีความสำเร็จทางการพูดนั่นเองนะครับอันนี้คือยกตัวอย่าง รูปปลาบนอาทิตย์มันก็เลยจะนำมาซึ่งเกียรติยศและชื่อเสียงความสำเร็จมีอิทธิพลทางการเงิน หรืออิทธิพลในด้านของชื่อเสียงได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เป็นสัญลักษณ์รูปปลา บนเนินอังคารสูงนะครับ บุคคลใดที่มีสัญลักษณ์รูปปลาอยู่บนเนินอังคารสูง จะเป็นผู้ที่มีความขยันขันแข็งดี มีจิตใจอบอ้อมอารีต่อผู้คนทั้งหลาย เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ถ้ารับราชการก็ดีโดดเด่น ประสบความสำเร็จ ถ้าทำการเกษตรก็จะมั่นคง มีความคิดมีหัวริเริ่มสร้างสรรค์อยู่ในตัว ถ้าทำการค้าขายก็จะค้าขายในลักษณะเป็นนายหน้าเป็นการติดต่อเชิงรุก ซึ่งจะนำมาซึ่งความสำเร็จด้านเงินทองโชคลาภให้กับตัวเอง จากความขยันนั่นเอง อันนี้คือสัญลักษณ์รูปปลาบนเนินอังคารสูงนะครับ ทีนี้จะเป็นสัญลักษณ์รูปปลาบนเนินเนปจูนนะครับก็คือข้างล่างส้นมือนี้นะครับ ผู้ที่มีสัญลักษณ์รูปปลาบนเนินเนปจูน จะเป็นผู้ที่มีศรัทธาดีต่อในด้านของพุทธศาสนา เป็นคนใจบุญสุนทานเอื้ออารี และก็เป็นคนที่มีจิตวิญญาณสูงในการดำรงชีวิตเป็นคนที่ เชื่ออะไรเชื่อมีอย่างมีเหตุมีผลไม่ใช่เชื่ออย่างงมงายนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นตัวนำให้ตัวเอง นั้นประสบความสำเร็จ ในชีวิตได้นั่นเองนะครับ นี่คือสัญลักษณ์รูปปลาในเชิงมุมเนินต่างๆนะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ก็หวังว่าจะได้รับความรู้มามากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเกิดความผิดพลาดก็ขอรถไฟนะครับ ผิดใจก็ขอเครื่องบินเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีโดยประมาณนี้นะครับ